สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เพิ่มเสียงแบบนี้ได้ยินมากขึ้นไหมคะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่มเสียงให้สวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งในวันที่วันที่เป็นเช้าอันแสนสดใสนะคะวันนี้เราจะแจกอั่งเปาเป็นตัวเลขละกันนะคะขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ เสียงเบาเหรอชัดขึ้นไหมอันนี้อาจารย์เริ่มแบบ พูด ชัดเจน <laughs> ไมค์มันปรับสุดแล้วนะคะอาจารย์พยายามปรับวอลลุ่มเสียงอาจารย์ให้ดังมากขึ้นคุณลองปรับเสียงหน่อยแต่ว่าในมือถืออาจารย์มันก็ดังปกตินะอ่ะขออีกนิดนึง <laughs> มีออร่าความรวยนะคะสวัสดี เอฟ ซี จากญี่ปุ่นด้วยนะคะสวัสดีค่ะได้ยินชัดแล้วนะคะโอเคชัดเจนขึ้นเมื่อกี้ไมค์มันต่ำไปหน่อยต้องขออภัยสวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งค่ะนะคะเดี๋ยวขอรอคนนิดนิดนึง วันนี้แจกอั่งเปาเป็นตัวเลขนะคะทั้งรัฐบาลแล้วก็ทั้งออมสินด้วยนะเมื่อคืนดีใจมาก ฝันเห็นคุณแม่ แต่ว่าด้วยความว่ากินยาไปแล้วมันเบลอหลับ คุณแม่มาคุยด้วยนะคะ ดีใจมาก แล้วก็คุณแม่ คลับคล้ายคลับคาว่าคุณแม่บอกให้เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ คุณแม่บอก ของที่มีอยู่ในบ้านบริจาคให้คนอื่นเขาไปหมดนะลูกไม่ต้องเก็บไว้ ถือว่าเป็นนิมิตหมายยามดีที่คุณแม่มาแล้วแบบ อ้อ รอคอย ได้คุยกันระระระยะใหญ่แต่ว่า จำเนื้อหาไม่ได้ น่าตีตัวเองจังแต่แค่คุณแม่มาได้กอดท่านในฝันก็ มีความสุขมากๆเลย อ่ะขอแตะที่อีกนิดนึงแล้วกันนะคะบางคนคิดว่าอาจารย์มาสิบโมง วันนี้จะให้เป็นเลขพิเศษนะคะสำหรับเลขออมสินด้วยนะคะจัดชุดพิเศษให้เป็นชุดตรุษจีนแล้วกันเผื่อจะเฮงๆปังๆเรามาดูในเรื่องของตัวเลขกันก่อน การแก้ตัวเลข งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะเลขเด่นนะคะก็คือเลขเจ็ดกับเลขสามนะคะเลขเด่นรัฐบาลนะคะคือเลขเจ็ดกับเลขสาม capture แล้วกดหัวใจรัวๆไปพร้อมกันเลย จ้ะ สามสวยนะ วันนี้ขอฟันที่สามค่ะ นะคะ วันนี้ขอฟันสามลองเจ็ดละกันนะฟันสามนะคะ ฟันสามลองเจ็ดค่ะ ฟันสามลองเจ็ดนะคะวันนี้รัฐบาลขอฟันที่สามลองที่เจ็ดค่ะ capture เลย ห้าตัวเอาไหม ห้าตัวเอาไหมคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ อ่ะวันนี้ขอให้ห้าตัวแล้วกันนะ สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะเป็นเลขห้าตัวนะคะ คนจะชอบเลขห้าตัว เจ็ดสามเก้าหกห้านะคะขอ ขอชอบเลขชุดนี้เป็นเลขที่เจ็ดสามเก้าหกห้าค่ะเจ็ดสามเก้าหกห้ารอไปบ้านอาจารย์มาเลยค่ะมาได้เลยนะคะเปิดเมื่อไหร่มาถล่มกันได้เลยอ่ะเลขห้าตัวนะคะเจ็ดสามเก้าหกห้านะจ๊ะ capture สวัสดีอาจารย์แอบอู้แอบนายอู้งานรอดูอาจารย์เลยค่ะ อย่ากรี๊ดดังอย่าหัวเราะดังอย่ายิ้มอย่ามีพิรุธนะ เจ็ดสามเก้าหกห้านะคะเลขห้าตัวประจำวันนี้นะจ๊ะประจำวัน สวัสดีทุกท่านเลยอ่ามาเลขรัฐบาลกันบ้างค่ะขอกด ขออย่างเดียวนะถ้าอยากให้มาให้ทุกงวดอะเวลาโพสอะไรไปกดไลค์หน้าเพจให้หน่อยเพราะอะไรรู้ไหม ไปกดไลค์หรือคอมเมนต์สาธงสาธุก็ได้เพราะว่าเพจอะมันชอบโดนปิดกั้นทีเนี้ยเวลาลงเลขอะไรบางทีลงอะไรไปหน้าเพจอะค่ะเป็นสาระดีๆเป็นเรื่องดีๆปุ๊บเนี่ย เพจมันมันทำให้ทุกคนมองไม่เห็นอาจารย์ ทุกคนจะบอกอาจารย์หายไปไหนทำไมหนูไม่เคยเห็นอาจารย์เลยอาจารย์บล็อกหนูหรือเปล่าไม่ได้บล็อกนะแต่เพจมันปิดกั้นนะเพราะฉะนั้นเราช่วยกันกดแค่กดไลค์หน่อยจะได้รู้ว่าแบบ เออเพจมันจะได้กระตุ้นขึ้นมานะคะเพจมันจะได้กระตุ้นขึ้นมาจ้ะขอความกรุณาตรงนี้หน่อยอ่ะป่ะเลขห้าตัวนะคะขอทวนอีกทีอยู่ดีๆมีคนมาใหม่เจ็ดสามเก้าหกห้านะคะเจ็ดสามเก้าหกห้ารัฐบาลในงวดนี้นะคะเด่นเจ็ดกับสามนะคะชอบเด่นเจ็ดกับสามนะขอทวนอีกทีนึงนะคะเด่นเจ็ดกับสามนะคะฟันสามนะคะฟันสามชอบสามนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ อ่ะเทสอีกทีนะคะห้า สี่ สาม อ่ะนับอีกทีเด่นเจ็ด สามแต่ฟันสามนะคะงวดนี้เข้าไม่เข้าไม่รู้นะแต่ว่าเอาเป็นว่าเราชอบในเรื่องของตัวเลขละกันเราไปในเรื่องของชุดนี้กันบ้างค่ะรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะเลขเด่นวิ่งรูดสาม เจ็ด เก้านะคะสาม เจ็ด เก้าส่วนเลขห้าตัวจะเป็นเจ็ด สาม เก้า หก ห้าโอเคไหมถูกปะเมื่อกี้เราให้ไปนะคะห้าตัวถูกไหมอ่ะแคปไว้นะคะอันนี้อาจารย์ลงให้หลายวันแล้วในกลุ่มนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่มสไลด์เข้าไปเดี๋ยวทุกคนจะได้ไม่เห็นโอเคเห็นชัดต้องกันห้าตัวนะคะคือเจ็ด สาม เก้า หก ห้านะคะแล้วก็ในรัฐบาลวันนี้ให้เท่านี้นะคะให้เท่านี้เดี๋ยวชุดของรัฐบาล capture ค่ะวงไปพร้อมกันไหมวงไหมคะเฮ้ยขาดเลขชอบดิฉันไปได้ยังไงเดี๋ยวแก้เลขให้สวัสดีตอนเช้าทุกท่านเลยค่ะเลขชอบนะคะอาจารย์ชอบสามเก้ามากเลยแล้วอาจารย์ก็ชอบเจ็ดสอง เจ็ดสาม สามศูนย์อะ capture ค่ะงวดนี้ให้เท่านี้เลขชอบนะชอบสามเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสามและสามศูนย์ค่ะ capture capture เลยสวัสดีคุณเมย์ออสเตรเลียด้วยค่ะคุณวงเอาไว้นะในนี้มันวงไม่ได้อาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ on อาจารย์ on ในกล้องนะ capture เลยนะงวดนี้นะคะเลขชอบอาจารย์อาจารย์ชอบสามเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสามแล้วก็สามศูนย์ค่ะเน้นไปที่สามนะคะเน้นที่สามนะนะคะอาจารย์ชอบส่วนตัวขอให้ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันงวดนี้ให้น้อยแล้วนะคะงวดนี้ให้น้อยแล้ว capture หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทันเนาะทันกดอะไรคะทันกดหัวใจรัวๆเอาเป็นว่ารู้กันเดี๋ยวอาจารย์จะเอาสไลด์ออกแล้วเดี๋ยวจะไปต่อที่ออมสินวันนี้มาเร็วไปเร็วนะคะ capture เลยค่ะเลขชอบนะจ๊ะมาต่อไปนะคะเป็นส่วนในเรื่องของตัวเลขรัฐบาลแล้วก็ออมสินนะคะเป็นชุดรวมนะคะเป็นชุดรวมชุดรวมชุดนี้เนี่ยงวดที่แล้วอาจารย์ให้ชุดเนี้ย
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ไว้ในกลุ่มนะคะให้หกรู้สึกจะหกตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ เอออาจารย์ให้ชุดนี้เฉพาะในกลุ่มเท่านั้นได้ไป ลองบอกแล้วกันในกลุ่มได้หรือเปล่าอาจารย์เข้าไปพิมพ์ไว้นะคะ แต่งวดนี้เป็นงวดพิเศษก็แจกเป็นเหมือนอั่งเปาแล้วกันนะคะคือเผื่อจะทุกคนจะมีโชคก็แจกหน้าไลฟ์สดเลยแล้วกันนะจ๊ะทุกคนมารัฐบาลออมสินออมสินออกประมาณบ่ายสองโมงนะคะออกประมาณบ่ายสองโมงก็ลองไปหาเสี่ยง กันแล้วกันเนาะ <laughs> นะคะหาที่เสี่ยงแล้วกันรัฐบาลชอบอันก็ออมสินอาจารย์ก็เข้าดีเช่นเดียวกันอาจารย์นันอายุสามสิบสามย่างสามสิบสี่แล้วค่ะกำลังจะสามสิบสี่แล้วนะคะ คุณแม่อายุหกสิบค่ะเกิดพศสองพันห้าร้อยสี่นะคะ บ้านเลขที่อาจารย์ เก้าสิบห้าทับสามสี่สอง ค่ะ เก้าสิบห้าทับสามสี่สอง อ่ะป่ะในเรื่องของชุด เอ่อรัฐบาลแล้วก็ออมสินนะคะ รัฐบาลแล้วก็ออมสินนะคะประจำงวด นี้นะจ๊ะเดี๋ยวอาจารย์เลื่อนสไลด์ โอเค ชอบสามนะคะฟันสามชอบแบบสุดๆสุดพลังเลยนะคะชอบที่เลขสามจะมีสามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามเก้านะคะห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้าแล้วก็หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะ ขออนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษเอาไหมคะ เอาไหมคะ สวัสดีทุกท่านเลย สวัสดีคุณมนูด้วยค่ะจากเกาหลี อาจารย์จำได้ อยากได้ไหมล่ะ ทุกคนอยากได้ไหม สวัสดีทุกท่านเลย ถ้าคอมเมนต์มันติดก็ปัดไปทางด้านซ้าย ปัดไป อ่ะ เอออาจารย์ก็ชอบสามห้าห้า อ่ะรัฐบาลชอบสามค่ะ ส่วนออมสินชอบห้านะคะจัดแถวที่อาจารย์บอกเลย capture ค่ะ หรือจะมาสามห้าเนาะ รัฐบาล ชอบสามออมสินชอบห้าค่ะ นะจ๊ะรัฐบาลชอบสามออมสินชอบห้า capture เลยงวดนี้ให้พิเศษเลยนะทุกคนจะบอกให้ cap เลยค่ะ ถ้าออมสินก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้าที่เล่นได้จ้ะ แคปโลด นี่ใจดีมากเลยนะ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เป็นชุดรัฐบาลออมสินนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์ไม่รู้ว่าใครอั้นไม่อั้นอะไรเนาะอาจารย์ไม่ได้เล่นโซเชียลต้องขออภัย ทันเนาะ ใครมาไม่ทันชุดเมื่อกี้ไหมคะชุดรัฐบาลอย่างเดียว อาจารย์จะทวนให้อีกทีก่อนที่อาจารย์จะจากจรไปนะจ๊ะ รัฐบาลชอบสามออมสินชอบห้าค่ะนะคะรัฐบาลชอบสามออมสินชอบห้า capture เลย add ไลน์ไว้นะคะที่ขึ้นในรูปนะคะ กลางเดือนกุมภาจะเปิด ฟรี เดี๋ยวขอคุยกับ น้องๆก่อนนะ add ไว้ก่อนไม่เสีย capture หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ต่อไปที่ รัฐบาลอันนี้เจาะรัฐบาลอย่าง แคปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ฟันเลขชอบเนาะบางคนมาไม่ทัน เลขชอบ เลขชอบรัฐบาลงวดนี้ สามเก้าเจ็ดสองเจ็ดสามและสามศูนย์ อ้าวว่า ทุกคน ทุกคนทุกคนในกลุ่ม ในกลุ่ม ทุกคนจำเลขพี่ชายอาจารย์ได้ไหม วันนี้เลขคุณพ่อไม่มายังไม่ได้ ถ้าได้เดี๋ยวมาไลฟ์สด แบบสดๆเลย มีคน ใครตามเลขพี่ชายอาจารย์ในกลุ่มบ้างทุกคนจะรู้ว่า ทุกคนจะชอบขอเลขพี่ชายอาจารย์ ค่ะ อาจารย์เพิ่งเห็นคอมเมนต์ขออภัยนะ เลขพี่ชายอาจารย์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ไปให้ในกลุ่มไหม เออ เดี๋ยวอาจารย์กำลังขอเขาให้อยู่นะ อาจารย์กำลังคุยกับพี่ชายให้อยู่อะงวดนี้อะไร คนบ้าอะไรถูกหวยเป็นล้านล้าน งวดละล้านกว่าบาท ถูกหวยที รู้สึกงวดนั้นจะถูกล้านสาม ล้านสี่อะ ถูกทีละล้านงวดเป็นล้าน คุณจำได้ไหมอาจารย์ให้มาหลายงวดนะเลขพี่ชาย รอก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์ถามก่อนเลขพี่ชาย เขายังยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยน่าจะติดงานอยู่ก็ขอให้เฮงปังๆแล้วกันนะคะสำหรับเลขพี่ชายในงวดนี้ เอาเป็นว่า เจอกันในกลุ่มเนาะเดี๋ยวอาจารย์ขอถามเขาก่อนว่าเขาชอบเลขอะไรงวดที่แล้วรู้สึกเขาจะถูก ล้านสี่ค่ะ ถูกล้านสี่ อืมถูกล้านสี่ เลขคุณพ่อรอก่อนเดี๋ยวพร้อมเลขพี่ชายยังไม่มีใครตอบแชทเลย ถ้า มาแล้วนะคะถ้าเลขมาแล้วแล้วเดี๋ยวอาจารย์ออกมาแวบมาไลฟ์สดให้ทุกคนอีกทีนึงเนาะติดตามเพจไว้หน่อยไปกดติดตามไว้หน่อยนะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไลฟ์สดเลยเพราะว่าอาจารย์โทรหาคุณพ่อแล้วเมื่อกี้ว่าเลขมาหรือยังยังนะคะเลขมา เลขคุณพ่อเข้าดีนะบางทีหายไปงวดนึงอีกงวดนึงมาหายไปสองงวดอีกงวดนึงมามันเป็นแบบนี้สถิติมาตลอดนะคะนะเพราะฉะนั้นถ้ามาตรงกับเราด้วยก็จัดหนักจัดเต็มเลยเลขพี่ชายและเลขคุณพ่อเดี๋ยวอาจารย์ตามให้อีกทีนึงนะคะ ไม่ได้อ่านไลน์แล้วเมื่อกี้แอบถามชอบเลขอะไรนะคะเดี๋ยวให้ไว้แล้วก็เดี๋ยวมาไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะคะยังไงก็ฝากติดตามตัวเลขติดตามผลงานไว้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะติดตามเพจไว้วันนี้อาจารย์นันไปก่อนนะคะเฮงเฮงปังปังต้อนรับตรุษจีนขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมามีแต่เงินเต็มกระเป๋าตลอดทั้งปีเลยแล้วก็คำว่าไม่มีกับไม่ได้จะไม่ได้บังเกิดกับคนที่ดูไลฟ์สดอยู่แล้วเป็นลูกศิษย์อาจารย์นัน คำว่าไม่มีไม่ได้จะไม่ได้เกิดเลยมีแต่มีแต่เฮงแต่ปังนะคะแล้วก็ สิ่งต่างๆก็จะมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเป็นปีที่เป็นการเปลี่ยนแปลงของทุกคนละกันขออวยพรแบบนี้ให้อาจารย์ไปขอถ้ำนาคามานะขอให้วาจาอาจารย์นันเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะคะเวลาพูดอะไรไปแล้วขอให้ศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้คำพูดของอาจารย์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์อวยพรคนที่ดูอยู่อวยพรลูกศิษย์ลูกหาทุกคนขอให้จากนี้ชีวิตพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นเงินทองไหลมาเทมาที่มันกำลังแย่ก็ขอให้มันดีดีดีเฮงเฮงปังปังขึ้นไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ